สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Honda CRV นะครับตัวนี้เป็นตัว Gen 5 นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับเป็นล้อลายดอกไม้นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ติดรถตรงรุ่นเลยนะครับถูกใจพี่ๆหลายท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้ติดหนึ่งในท็อป3นะครับของล้อ CRV ตอนนี้เลยนะครับที่ลูกค้าหาใส่กัน นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นะครับสีเดิมแท้นะครับแท้ๆทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ล้อสภาพใหม่ๆสังเกตจากรูน็อตได้นะครับความใหม่ยังมีอยู่แทบจะไม่มีรอยของการขันน็อตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ มาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับ สวยงามนะครับชัดเจนนะครับให้ดูก่อนเลยนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ คุณสามารถใส่ได้กับรถ Honda นะครับ5รูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Accord Civic CRV HRV Stream Step Wagon ใส่ได้หมด นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนเลย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ